พี่ครับ ซอยซื้อบักทุเรียนผมนะครับ
ทุเรียนอิหยังล่ะ
บักทุเรียนผมไปเก็บมาบางหันครับ
โลเท่าไหร่
โอ้ย บ่แพงหรอกครับ พันธุ์นี้เปลือกบางครับ หลายภูครับ
ทุเรียนที่เป็นแนวนี้ ทุเรียนอิหยัง
ทุเรียนพันธุ์ใหม่ครับ มันจะบ่ค่อยมีหนามปานใดอะนะครับ ครับผม ผมต้องตัดไปขึ้นมาบางหันครับพี่
จักบาทละนี่
สอง สาม สี่ ห้า ผมคิดบ่ไปเป็นโลครับ ขายเป็นหน่วยครับ
เอาจะได้
ผมจะเอาขึ้นมาบางหัน ผมคิดหน่วยละ 50 บาทครับ บ่แพงหรอกครับ ซื้อซอยผมนะครับ
เอา
ถ้าผมสิขึ้นได้พุ่นนะ
มีซ้ำนี่ล่ะ เอา
ยางบักทุเรียนก็ติดแขน
เอา มีซ้ำนี่ล่ะ เอาอยู่บ่
ก็สิพอครับ บ่พอบอกหน่อยได้นะครับ
บ่เอาจ้ะ เอาก็เอาเด้
ไอ้เส้นไว้ได้อยู่ครับ เดี๋ยวหน้าเดี๋ยวจะมาเก็บนะ
เอา แล้วสิเอาก็เอานี่ละ ซ้ำนี่ละ
พอดีไปซื้อน้ำมัน
มา พ่อไป ซ้ำนี่ละ
ระวังยางบักทุเรียนมันติดได้เลยครับ
เออ
พันธุ์นี้เปลือกบางครับ เปลือกบาง ภูนี่หลายแฮงครับ
ว้าย ซื้อกับไปแม่
ไปกันนะครับผม
ทุเรียนมันแนวอะไรวะ กลัวบักมี่คักๆ นี่ รุ่นนี้รุ่นซุป ซุปบักมี่ ทุเรียน ทุเรียนกี่ตัวอีกเนี่ย